ว้าว
และนอกจากนั้นจะพาไปดูที่ลับ
ที่ลับ
ลับแค่ไหนอะ
ๆแทบจะไม่ค่อยมีใครเห็นเป็นที่ลับในกองบินเฮลิคอปเตอร์นะครับรุ่น AW189
ฮัลโหล
ง่วงมากอากาศก็ร้อนมาก
วันนี้เรามาที่กองบินตำรวจ
ตำรวจ
เฮ้ยตำรวจ
เครื่องบินอยู่ข้างหลัง
ตำรวจมีเครื่องบินด้วยเหรอ
มีดิ
เอางี้เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งอยู่กองบินตำรวจ
ใช่
เขาเป็นคนใกล้ตัวเราเนี่ย
นี่นั่นก็คือ
พิชพงศ์สมกุล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราอยู่ไหนครับพี่ไอ้
วันนี้อยู่ที่ทำงานผมเอง
คือหนูเตี้ยหรือพี่แผนกล้องสูงเหมือนเห็นแค่คอ
โอเค
วันนี้เราจะไปดูอะไรกันบ้างพี่ไอ้
จริงๆวันนี้มันมีเทปที่เราถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะเพราะว่ามีน้องๆนักศึกษาเนี่ยเขามาดูงานที่นี่เราก็เลยเหมือนได้พาทัวร์ไปด้วยเลย
ว้าว
และนอกจากนั้นจะพาไปดูที่ลับ
ที่ลับ
ลับแค่ไหนอะ
แทบจะไม่ค่อยมีใครเห็นเป็นที่ลับในกองบิน
บ้านพักพี่นะ
ไม่ใช่
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกองบินตำรวจเนี่ยไม่ได้เปิดแบบให้คนแบบเข้ามาชมเข้ามาดูอะไรเงี้ย
แต่วันนี้พิเศษมาก exclusive ท่านผู้การให้เรามาถ่ายได้มาชมอากาศยานมาดูว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพาไปชมกันดีกว่าครับไปกันเลย
จู
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้คือเครื่องบินที่เคยใช้ในโครงการในพระราชดำริฝนหลวง
อ๋อ
เป็นเครื่องบินที่ผลิตฝนหลวงเลย เนี่ยอันเนี้ยเมื่อก่อนใช้ลำนี้เลยนะแล้วตอนนี้เนี่ยฝนหลวงเขาก็มีแบบมีเป็นของเขาแล้วก็เลยนำเครื่องบินอันเนี้ยมาไว้ที่นี่
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เขาล็อกไว้
อยากถาม
ว่า
คนนี้น่ะ คือใคร
ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์วีรชนผู้กล้าคือต้องบอกว่าอุบัติเหตุทางอากาศมันก็มีเนาะเครื่องบินตกเฮลิคอปเตอร์ตกผู้เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
อ๋อชื่อจะถูกสลักไว้
ชื่อและบางคนเนี่ยเขาก็เอาอัฐิมาไว้ในนี้เลย ใช่เวลาเรามีงานสถาปนากองบินเราก็จะมาตรงนี้ว่ามันเป็นแบบเหมือนที่ที่เราจะมาไว้อาลัยสดุดีผู้กล้าของกองบินตำรวจ คือเมื่อก่อนสมเด็จย่าท่านใช้เครื่องบินของกองบินตำรวจในการแบบเสด็จไปพวกตามชายแดนร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนอะไรเงี้ยเพื่อลงพื้นที่ใช่แบบเราน่าจะยังไม่เกิด 2500เราเด็กมากอย่างอันรูปนี้ปี 2507 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จไปประทับที่จากเฮลิคอปเตอร์ของกองบินไปเชียงใหม่อันนี้ไปดอยอินทนนท์และท่านก็ใช้มาตลอด
ก็ในส่วนของกองบินตำรวจนะครับเราก็เป็นกองบินตำรวจเนี่ยเราขึ้นตรงอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับส่วนกลางเลยนะฮะหน้าที่ของเราก็ปฏิบัติการบิน ถวายความปลอดภัยให้กับทางสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีสนับสนุนภารกิจหลักๆก็จะเป็นสมเด็จพระเทพอันที่สองก็คือเรื่องของการดูแลความเดือดร้อนช่วยเหลือความเดือดร้อนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันปกติเราเป็นหน่วยแรกที่เข้าไปอย่างเช่นอย่างสึนามิที่ภูเก็ตเนี่ยหน่วยแรกที่เข้าไปก็เป็นเราเรื่องของการแพทย์เนี่ยเราสนับสนุนเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินเราจะมีผู้ป่วยที่ฉุกเฉินอยู่ในหุบเขาซึ่งค่อนข้างมากการเดินทางด้วยรถก็จะใช้เวลานานส่วนสนับสนุนหลักๆอีกเรื่องหนึ่งคือสนับสนุนภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเช่นเหตุการณ์ที่โคราชซึ่งเราจะต้อง follow ตามเราก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าตามแล้วก็ใช้กำลังพล move เข้าไปนะครับก็ช่วยให้ในเรื่องของการปราบปรามทั้งหมดเนี่ยเราก็ดูแลอยู่
เฮ้ยเรามาได้จังหวะพอดีเลย
นี่ก็คือเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะมีใบเป็นเหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่ แล้วก็เหมือนแมลงปอ และนั่นคือรันเวย์รันเวย์หมายความว่าไงครับแพรวรันเวย์เนี่ยที่วิ่ง
ที่เขาเดินแบบกันหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นไปได้นะ
ไม่ใช่ เวลาฮอจะขึ้นหรือลงเราก็จะใช้ลานนี้
เอาแล้วทำไมต้องจำเป็นต้องมีที่กว้างขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ขึ้นแบบว่าแนวดิ่งขึ้นปื๊ดอย่างนี้เขาต้องวิ่งไปแล้วก็ปื๊ดแล้วก็ไปขึ้น
อืม เออ อ๋อต้องมีรอบมันใช่ไหม
มีระยะของเขาที่จะต้องแบบวิ่งไปได้
เอาอย่างนี้แล้วถ้าพวกที่มันตามตึกอาคารหรูๆที่มันจะมีแบบ อันนั้นคือแค่ลงจอดอย่างเดียวมันขึ้นได้ไหม
จริงๆก็ขึ้นได้มันแล้วแต่ถ้าอย่างเงี้ยจริงๆเฮลิคอปเตอร์มันมีความให้ขึ้นอย่างนี้ได้
เออ อ่า
จากพื้นที่เราอ่ะมันต้องดูว่าแบบเราจะหันทิศไปทางไหน
ก็คือมันสามารถขึ้นลงตรงๆได้แหละ
ได้ใช่แต่ว่าจากพื้นที่ที่นี่เนี่ยบางทีอ่ะจะเอาหัวฮอไปทางไหนหันไปทิศไหนอย่างเงี้ยก็เลยต้องมีพื้นที่ในการแบบว่าไปตั้งลำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือเฮลิคอปเตอร์กองบินอ่ะมีเยอะมาก
แต่ว่า อ๋อ อ่
เออ
หลายประเภท
า มันน่าจะถ่ายไม่หมดเพราะมันเยอะจริงๆแต่มีให้ดู
เยอะเยอะ
ใช่
Exclusive สำหรับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีแบบไหนบ้าง
ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้พามาชมนะครับเป็นอากาศยานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับด้านหลังของผมนะฮะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับรุ่น AW189 ครับก็เรียกว่าเป็นเครื่องที่ใหม่มากนะครับสามารถนั่งได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ที่นะครับไม่รวมที่นั่งสำรอง ไม่รวมนักบินนะครับเรียกว่าเป็นอากาศยานแบบเฮลิคอปเตอร์ที่ค่อนข้างขนาดใหญ่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เรามีหลายไซส์นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเรื่อยๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเครื่องนี้นะฮะก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เราเห็นว่าเอ้ยทำไมมีอุปกรณ์ติดตรงนี้ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ในการกู้ภัย ก็จะมีอุปกรณ์ในการเนี่ยโรยตัวมีสีอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะเป็นเครื่องที่ใช้ rescue นะครับ
เครื่องนี้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นภารกิจกู้ภัยอะครับ
กู้ภัยใช่ไหมครับใช้อุปกรณ์ตรงนี้เป็นการโรยตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับกู้ภัยในทะเลอย่างไอ้ที่เคสเรือล่มก็ใช้เครื่องนี้แหละครับ
อ๋อที่ออกไป
ใช่ครับ
นะครับและไอ้ตัวเนี้ยมันลงไปแล้วคือหมายถึงว่าเราโรยตัวอย่างเดียวแล้วมันสามารถใช้ดึงหรือยกอะไรได้ไหม
ใช้ดึงใช้เกี่ยวเปผู้ป่วยอะไรได้หมดเลยครับ
อ๋อเกี่ยวน้ำหนักคือเปผู้ป่วยได้เลย
ใช่ ใช่ self
ในการยกขึ้นมาแหละ
load ได้ ใช่ self
ลองแรงเชอร์ใช่เป็นเครื่องเล็กนะ5ที่นั่งข้างในเล็กมากแต่มันก็คือมันก็นั่งได้อะ5คน เบล429
ใช่จะมีเนี่ยตัว จะเปิดท้ายตรงนี้ ให้ขนส่งเตียงผู้ป่วยได้ง่าย
เปิดได้ไหม อ๋อโอเคก็คือเอาเปลผู้ป่วยขึ้นทางนี้เลย หย่อนเปลสไลด์ขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีถังออกซิเจนนะครับสำหรับเวลาเราใช้ผู้ป่วยขึ้นมาทางนี้นะครับอันนี้ด้านหลังครับพี่โอครับ
ครับผม
อยากให้บอกว่าเราทำอะไรกันอยู่อันนี้
เป็นการ maintenance นะครับตามระยะเวลานะครับของเราจะมีนะครับซ่อม
ครับ
25 50 100นะครับซ่อมพันอะไรตามชั่วโมงบินครับเราจะต้องซ่อมว่าระยะเวลานี้เราต้องทำอะไรบ้างต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็เติมไฮดรอลิกอะไรนี้ครับผม
ตามชั่วโมงบิน อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับพี่โอครับ
เมื่อก่อนจะตระกูลของเขาเรียกว่า EC นะครับเป็นของตระกูลของฝรั่งเศสนะครับผมครับผม
ก็จะบอกว่ากองบินตำรวจของเราก็จะมีทีมช่าง
ทีมช่างครับซึ่งมี
นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ
ชำนาญ
เรื่องอากาศยานโดยเฉพาะเดี๋ยวเราพาไปดูต่อครับว่ามีเครื่องไหนบ้างนะครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่บนหอบังคับการบินนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการทำงานของ ATC นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นพนักงานวิทยุครับซึ่งไว้คอยติดต่อสื่อสารเรามาดูดีกว่านะครับสวัสดีนะครับพี่เสมครับ
สวัสดีครับผู้กองนาย
ครับตรงนี้นี่เราทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
เขาเรียกว่าหอบังคับการบินอันนี้ครับเป็นของกองบินตำรวจ
ครับ ครับ
นะครับก็คอยให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกเคลียร์พื้นที่ในการล่อนลงแล้วก็
ครับ
take off
ครับ
ของเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะฮะก็ได้พามาเรียกว่าเป็นแบบ exclusive สุดๆอะที่พามาที่กองบินตำรวจเพราะว่าเป็นส่วนที่หลายๆคนยังไม่เคยเห็น
อืม แม้แต่ตำรวจเองก็ยังไม่เคยมีใครเข้า
เนี่ย
ใช่ใช่
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
มา
ผู้กองเตอเขามาขึ้นฮอบ่อยนะ
ก็ขึ้นมา
เป็นภารกิจที่แบบมาได้ขึ้น
ภารกิจใช่แต่ว่าคือขึ้นอ่ะคือคนเราเป็นผู้โดยสารอ่ะมันอีก feel นึงไงแต่อันเนี้ยเราได้มารู้ลึกเราได้มารู้อะไรมันก็อีกแบบหนึ่งว่าเราเอ๊ะมันเราก็ไม่รู้ว่ามันมี
อีก feel หนึ่ง มันมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ใช่
ใช่เดี๋ยวเราไปเอาที่เราถ่ายไว้เนี่ยมีบางส่วนที่ผมมีพอดีมีน้องๆนักศึกษาเขามาดูงานที่นี่ก็จะมีบางส่วนที่เราแนะนำเฮลิคอปเตอร์ต่างๆเอามาให้เพื่อนๆได้ดูให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่ามีอะไรอีกบ้าง
อืม
ต่อมาปี 2504 ครับกรมตำรวจได้จัดตั้งหน่วยบินขึ้นมานะครับอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นกองกำกับการบินลำเลียงนะครับโดยขึ้นตรงกับตชด.นะครับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งก็ยังตั้งอยู่ที่ดอนเมืองอยู่เหมือนกัน
มีอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ที่เด็ดเหมือนกันภารกิจที่หัวหินแอบถ่ายมาให้ดู
คืออะไร
การปล่อยร่ม
เฮ้ย
อืม
หลายคนงงปล่อยร่มอะไรคือภารกิจใช่ก็คือตามหน้าที่เนี่ยผมเป็นพนักงานวิทยุอากาศยานใช่ไหม
เหรอ โดดร่มอ่ะนะ
อืม
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปด้วย
ก็คือจะมีการ ปฏิบัติหน้าที่ที่ไปกับชุดที่เขาเป็นภารกิจปล่อยร่ม
อ่า
ก็คือนักเรียนนายร้อยตำรวจที่เขาต้องไปกระโดดร่มที่
โดดร่ม
ใช
โน่นนี่นั่นอ่ะ
่ ที่ค่ายเนี่ยก็คือใช้เครื่องบินของกองบินตำรวจแล้ววันนี้มีฟุตเก็บมาให้ดู
สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่ท่าอากาศยานหัวหินครับผมแล้ววันนี้เราก็จะพามาดูภารกิจนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขามาทำอะไรกันที่หัวหินนะแล้วก็มีภารกิจอะไรยังไงเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ และด้านหลังของผมที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเครื่องบินคาซ่านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจที่เรียกว่าปล่อยร่มนะครับก็คือเราจะมีนักเรียนนายร้อยตำรวจนะครับหรือว่าผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ทางอากาศเนี่ยนะฮะมากระโดดร่มฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะฮะขึ้นไปดูบนเครื่องบินเลยครับว่าเขาจะลงมากันยังไงแล้วมันจะมีอะไรบ้างที่น่าติดตามนะครับวันนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ
แต่นี้พิเศษมากเลยว่ามีหลายๆอย่าง
คือไปยากมากคือขึ้นไปมันไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นไปข้างบนได้นะ
คือโอกาสที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้คือน้อยมากๆเอางี้ละ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็น่าจะได้รับชมในแผนก unseen ที่พวกเรานำเสนอไปอย่างสนุกหรือเปล่า ไม่รู้ก็ขอฝากเทปนี้ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย